ครับ สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมนะครับ เป็นมีดขนาด พกพา แล้วก็ เป็นด้ามงา ฝักไม้ด้วยนะครับ เล่มหนึ่ง เดี๋ยวให้ชมไปทีละเล่ม เล่มนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ยาวเจ็ดนิ้วใบสี่นิ้ว เล่มนี้สวยงามกระทัดรัดดีครับ ด้ามไม้ฝักไม้ กั่นแล้วก็แหมเขาทำด้วย ทองเหลืองหรือทองฝาบาทโบราณนะครับ ใบมีดขนาดสี่นิ้ว ลายน่องสิงนะครับ น่องสิงฝีมือช่างฉิม สวยงามดีครับเล่มนี้ อากาศมันครึ้มนะครับ จะ ถ่ายให้เห็นชัดๆก็ยากเหลือเกิน พายุเข้านะครับ ข้างแห้งสวยดี อีกเล่มหนึ่งก็ สวยเหมือนกันนะครับ เล่มนี้เป็นมีด ด้ามงา ฝักไม้ครับ เล่มนี้จะยาวกว่าเล่มเมื่อสักครู่นะครับ ความยาวเล่มนี้จะอยู่ที่สิบนิ้ว เฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วนะครับ เล่มนี้ก็งามเหมือนกัน ด้ามงาฝักไม้งาสวยฉ่ำเลยครับ นี่ครับ งาเก่าๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เล่มนี้จับถนัดมือกำลังดีเลย กันเป็น ทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่าๆ แล้วก็ แหมก็เหมือนกันนะครับ มีรัดหวายไว้ให้ด้วย แล้วก็ มี รัดเหมือนเป็นแผ่นเงินนะครับ ที่ฝักด้วย หวายเก่าๆนะครับ ดูง่ายๆ เสเอ่อเป็นเสมาใบโพนะครับ แบบครึ่งใบศิลปะเป็นยุคต้นๆนะครับ การอุดข้างของเขาแน่นแห้งดีนะครับ เล่มจริงอ่ะสวยกว่าในวิดีโอเยอะเลยครับ เนื่องด้วยช่วงนี้พายุเข้าก็เลยทำให้ถ่าย มีดที่ แสงสีจะตรงกับต้นฉบับเนี่ย ค่อนข้างยากเพราะว่า มันครึ้มนะครับ แต่ก็พยายามจะให้เห็นรายละเอียดแล้วก็ ความงดงามของเขานะครับ นะครับ ยุคต้นๆล่องเลือดลึกลายกระดูกงูชัดกระหนกดอกไม้ก็สวย เล่มนี้จับถนัดมือดีนะครับสิบนิ้ว ก็คุณผู้ชายกำลังพกเลยนะครับเล่มอย่างนี้ ด้ามงาฝักไม้ สวยงาม สันใบมีดหนาดีด้วยนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สนใจติดต่อสอบถามพูดคุยก็โทรมานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ สวัสดีครับ